I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you
โอ้ยน่ารักอ่ะ มองหน้ากันทำไมอ่ะ อ้าเขิน
เขาบอกว่าอยากให้เมาส์น้องบุญกับน้องเปรม
อ๋อเมาส์น้องบุญกับน้องเปรมเหรอ
เออ
สองคนนี้นะ
อ๋อเขาก็งุ้งยิงงุ้งยิง
ใช่เขางงงิงงงงิงกัน
อืมตัวก็ติดกันเหมือนกันเนาะ
มันต้องมีอะไรแน่นอนนะสองคนเนี้ย
เออ ต้องเริ่มจากพี่การแล้ว
คือการคลั่งรักไอดอลอ่ะคือมันดีกว่าแบบคลั่งรักคนในชีวิตจริงนะ เพราะแบบอย่างน้อยๆความรักที่เราให้เขาไปอ่ะมันก็มีค่าแล้วก็แบบ ไม่ได้ถูกเขาปฏิเสธอ่ะแล้วก็อย่างน้อยๆเราก็แบบสามารถบอกคนอื่นได้ว่าแบบเรารักเขานะโดยที่แบบเราไม่ได้ถูกเขาเกลียด
ว่า ตัว รักเขาไหม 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 รักใคร แล้วรักใคร รักเขาไหม รักเขาไหม กินข้าวไหม กินเบียร์ไหม เอาไปนอนข้างนอก ไป ไป ไปเลย ไปเลย ไปอย่างนี้ ไป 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 ไม่พูดด้วย ไป ไปนอนนอกห้อง ไปเลย